ดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเตชิพยานิพารักมิตรค่ะ วันนี้หนูจะมาทดลองสีเต้นระบำค่ะ ขั้นตอนแรกมีสีค่ะมีน้ำยาล้างจาน มีช้อน มีคัตเตอร์บัดแล้วก็มีนมค่ะ ใส่ลงไป สีน้ำเงิน
ใส่สีอะไรก่อน ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ลูกอ่ะ เทลงไปอ่ะ สีอื่นใส่ลงไป
ส้ม
อีกสีหนึ่ง
แดง
โอ้สวยเลย ทำยังไงต่อคะ
อันนี้ล้างจานจิ้มค่ะ
จุ่มลงไปนะคะ เป็นไงคะ เอาขึ้นได้แล้วค่ะ
สีน่ารักค่ะ
มันเป็นยังไงลูก สวยไหม
มันสวยค่ะ
มันเต้นระบำไหมคะ
แต่
เอาจุ่มตรงสีแดงๆนี่นะ สีแดงๆตรงนั้นนะ มันเป็นไง อย่าไปคน อย่าไปคนค่ะ
สวย
มันเป็นไงคะ
มันสวยค่ะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ อยากลองทำอีกอันหนึ่ง
อยากลองทำอีกครั้งหนึ่ง